The Dew Story. เล่าไปเรื่อย
สวัสดีครับ ผมดิว HR ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ EP นี้นะเดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเงินเดือนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนนะตั้งชื่อก่อนก็เอาเป็นชื่อนี้แล้วกันเงินเดือนของเราควรจะเป็นเท่าไหร่ ให้มันดูน่าสนใจนิดนึงนะคืออย่างนี้เรื่องของเงินเดือนนะก็โดยปกตินะครับมนุษย์เงินเดือนก็ต้องสนใจเรื่องของเงินเดือนเป็นเรื่องปกติธรรมดา ทีนี้สิ่งที่เราอยากจะรู้นะเท่าที่ผมเข้าใจนะสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือว่าเงินเดือนเราเนี่ยมันคุ้มค่า กับ การได้รับการจ้างหรือมันคุ้มค่ากับงานภาระงานต่างๆที่เราได้ทำลงไปหรือเปล่า ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากรู้นะ ทีนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยในศัพท์ HR เนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่งนะมันมีแค่คำเดียวเองนะว่าคำว่า Compa Ratio นะครับ Compa Ratio ผมจำไม่ได้นะว่ามันย่อมาจากอะไรนะแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้โดยความหมายของมันก็คือว่าเขาจะเอาเงินเดือน ของเราเนี่ย เปรียบเทียบกับค่ากลางของกระบอกอ่ะทีนี้พอมันมีศัพท์เพิ่มแล้วมันมีศัพท์เพิ่มมันมีคำว่ากระบอกเงินเดือนนะครับแล้วมันมีคำว่าค่ากลางนะให้เรานึกภาพอย่างนี้ฮะกระบอกเงินเดือนให้ก็เราก็ลองนึกถึงแท่งนะแท่งสี่เหลี่ยมนะหรือว่าแท่งรูปทรงกระบอกก็ได้ครับ นะ มันจะมีค่าต่ำสุดนะ แล้วก็มีค่าสูงสุดนะครับนะถ้าเป็น ศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือค่ามินกับค่าแม็กกันแหละนะให้คุณนึกถึงคำศัพท์สถิติง่ายๆนะค่ามินกับค่าแม็กซ์นะก็คือค่าต่ำสุดของกระบอกกับค่าสูงสุดของกระบอก นะแล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าค่ากลางเนี่ยก็คือค่า mid point นะค่ากลางก็คือค่าตรงกลาง ค่าตรงกลางหาได้ไงครับก็คือเอาค่า max ลบ min หาร2นะก็คือค่าตรงกลาง ทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะในมุมของ บริษัทหรือในมุมของ HR เวลาที่ทำกระบอกเงินเดือนนะครับค่าตรงกลางเนี่ยค่า mid เนี่ยนะ มันจะมีการอ้างอิงมาจากค่า ในตลาด ค่าตัวเลขตัวเลขหนึ่งในตลาด คำว่าค่าตัวเลขตัวเลขหนึ่งในตลาดหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเวลาที่เขาจะทำโครงสร้างเงินเดือนในบริษัทเนี่ย เขาจะต้องไปซื้อข้อมูลที่เป็น เรียกว่า salary survey นะไปซื้อข้อมูลเพราะเขาอยากรู้ว่าบริษัทอื่นๆเนี่ยนะสมมติตำแหน่ง HR manager เนี่ยบริษัทอื่นๆเนี่ย HR manager เขาจ้างกันอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็ต้องมีการเทียบเคียงอีกนะว่าHR manager ที่เราอยากได้ข้อมูลเนี่ยสมมติบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทประมาณ 100 ถึง 200 คนนะยอดขายประมาณ500 ล้านบาทนะต่อปีนะครับนะ เราก็ไม่ควรไปเทียบกับบริษัทที่ขนาด ยอดขายเป็นแบบ 2-3 พันล้านบาทถูกไหมเงินมันต่างกันเนาะการจ้างก็ต่างกันมันก็ควรจะเทียบถ้า perfect เลยนะควรจะเทียบเคียงกับบริษัทที่ไซส์มันประมาณใกล้ๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายนะครับ หรือในอุตสาหกรรมที่อยู่ใกล้เคียงกันนะสมมติอยู่ในอุตสาหกรรมพลาสติกอยู่ในอุตสาหกรรมเคมีคุณก็ไปพยายามเทียบเคียงกับในนั้นเพราะอะไรฮะ การทำโครงสร้างเงินเดือนเนี่ยเรื่องของเงินเดือนเนี่ยมันคือเรื่องของการแข่งขัน เพื่อที่จะได้คนเข้ามาทำงานกับคุณไง นะหรือแข่งขันในมุมของคนที่ไม่ใช่ HR นะแข่งขันเพื่อที่เราอ่ะจะได้เงินเดือนสูงขึ้นไงนะเราจะได้เลือกได้ว่าเอ้ยไปอยู่บริษัทไหนดีนะเราจะได้เงินเดือนสูงๆหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าไปเรื่อยแล้วผมจะกลับหาประเด็นไม่เจอเพราะฉะนั้นเนี่ย เท้าความให้คุณเห็นภาพว่าโอเค ไอ้ค่า mid point เนี่ยมันคือค่าค่าหนึ่งที่พยายามหามาจากตลาดทีนี้มันก็จะมีการใช้ตัวเลขสถิติมาเกี่ยวข้องนะฮะเพราะว่าไอ้คำว่าค่าค่าหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าค่าไหนเนาะ เพราะฉะนั้นพอตอนที่เขาไปดูข้อมูลในตลาดเนี่ยข้อมูลมันจะเยอะครับข้อมูลจากบริษัทที่ทำ salary survey เนี่ยมันจะเยอะมากนะ เขาก็ต้องไปเรียบเรียงข้อมูลดูนะว่าคุณมีกำลังการจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ สมมุติคุณบอกว่าคุณมีกำลังการจ่ายอยู่ที่ค่าเดียวกับตลาด นั่นก็หมายความว่าคุณได้ค่าของตลาดมาตรงไหนมานะครับค่าตลาดมาเท่าไหร่ค่าตลาดเนี่ยให้นึกง่ายๆสมมุติว่าเขาสามารถมีข้อมูลเรียงมาได้100ข้อมูลเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคุณสามารถจ่ายได้ที่ค่ากลางของตลาดก็คือค่าตรงที่ประมาณข้อมูลในลำดับที่50อ่ะ นะบวกลบนะครับ มันก็จะมีเหตุว่าอ้าวถ้าจ่ายได้ที่ค่ากลางของตลาดคุณจะจ้างใครมาได้บ้างไหมล่ะ นะแต่กำลังการจ่ายคุณมีเท่านี้คุณก็ต้องรับสภาพว่าคุณจะจ้างคนที่แน่นอนถ้าเวลาที่เราจะจ้างคนเนี่ยเราคงไม่ได้สามารถไปจ้างคนที่เงินเดือนสูงกว่าแล้วยอมลดเงินเดือนที่ไม่อยู่เงินเดือนต่ำกว่า ยกเว้นว่ามันจะมีอะไรที่แลกเปลี่ยนได้จนเขาสนใจและอยากมานะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของบริษัทที่ต้องพิจารณาว่าจะจ้างกันที่เท่าไหร่นะแต่อยากให้พวกคุณฟังแล้วพอนึกภาพออกได้ว่าโอเคแหละเขาก็ต้องไปเลือกว่าเขาจะจ้าง อยู่ได้ประมาณที่เท่าไหร่ค่ากลางไหมหรือว่าค่าประมาณสัก 70% ของตลาดคือสูงนะเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าสามารถดึงคนมาได้แน่ๆสามารถหาคนมา support บริษัทได้แน่ๆนะ ทีนี้ โอเคแหละเขาก็ไปดึงค่านั้นมาเพื่อมาเป็นค่าตรงกลาง ของกระบอกเงินเดือน นะเพราะทำไมถึงต้องมาเป็นค่าตรงกลางของกระบอกเงินเดือน เพราะในกระบอกเงินเดือนเนี่ยครับตามทฤษฎีแล้วเนี่ยนะ ค่าตรงกลางของกระบอกเงินเดือนเนี่ยเขาเรียกว่าจุดที่เรียกว่าค่างานคุ้มกับค่าเงิน นะค่างานคุ้มกับค่าเงินหมายความว่าไงฮะ โอ้เล่าเรื่องนี้แล้วมันยาวเหมือนกันเนาะก็คือ เวลาที่เราจะทำกระบอกเงินเดือนนะครับก่อนที่จะทำกระบอกเงินเดือนเนี่ยเขาจะต้องมีการประเมินค่างานนะจากงานเนี่ยที่เป็น job description ของเราเนี่ยที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยเขาจะต้องมีการประเมินค่ามันออกมาเป็นตัวเลขนะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้ตัวเลขในการเทียบเคียงนะเทียบเคียงกับไอ้ salary structure ไอ้ salary survey ที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจะออกมาเป็นตัวเลขตัวเลขหนึ่งแล้วเขาก็ ไปเทียบเคียงกับว่าอ่ะโอเคได้ตัวเลขค่างานมาสมมติได้ตัวเลขค่างานมา600เนี่ยเมื่อไปเทียบกับตลาดแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ตรงจุดไหนอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเนาะเวลาที่เราทำ โครงสร้างเงินเดือนเนี่ยมันต้องเทียบเคียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องจำนวนพนักงานเรื่องของ รายได้ของบริษัทเนี่ย มันจะอยู่ที่ระดับประมาณเท่าไหร่จะได้เทียบเคียงกันถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยค่างานมันก็จะมีหลายมุมมองที่ต้องเอามาคิดนะผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเป็นตำแหน่ง HR Manager เนี่ยแหละนะ บริษัทที่ยอดขาย 50 ล้าน กับบริษัทที่ยอดขาย 500 ล้าน นะค่างานก็น่าจะมีความแตกต่างกันเพราะมันมีเรื่องยอดขายเป็นเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องของความซับซ้อนในการบริหารจัดการคนก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นสมมุตินะครับสมมุตินะHR Manager ในบริษัทที่มียอดขาย 50 ล้าน คุณอาจจะมีค่างานอยู่100แต้มนะ ในขณะที่ HR Manager ที่อยู่ในบริษัทยอดขาย 500 ล้าน คุณอาจจะเป็นแบบ 300 แต้ม เพราะฉะนั้น2 HR Manager ให้ชื่อว่าคือ job title เนี่ยชื่อตำแหน่งเนี่ย มันแล้วแต่ใครจะตั้งไง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าเมื่อมาเทียบกับในตลาดแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะเป็น HR Manager ที่เป็น Junior นะกับอีกอันนึงเนี่ยอาจจะเป็น HR Manager ที่เป็น Senior นะครับแต่ทั้งสองที่ใช้คำว่าเป็น HR Manager ด้วยกันทั้งคู่นะแต่ค่างานเนี่ยมันแตกต่างกัน เพราะมันแตกต่างกันครับแน่นอนการจ้างเงินเดือนที่ใช้ในการจ้างก็ย่อมที่จะแตกต่างกัน อันนี้แหละคอนเซปต์ของการคิดค่างานนะครับ แต่ว่ามีมุมมองอะไรบ้างเนี่ยมันหลากหลายนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับ บริษัทเขาก็จะเลือกมุมมองการประเมินค่างานเนี่ย ตามแบบที่บริษัทที่เขาซื้อข้อมูลนะหรือร่วมทำการสำรวจ เงินเดือน การสำรวจค่าจ้างและเงินเดือนนะเพราะนอกเหนืออันนี้ผมพูดแต่เรื่องเงินเดือนอย่างเดียวเลยนะไม่ได้พูดถึงเรื่องสวัสดิการอื่นๆ ส่วนควบนะครับอาจจะเฉพาะแค่เรื่องเงินเดือนก่อนนะ เพราะฉะนั้นเรารู้ที่มาที่ไปแล้วเนาะว่า ไอตัว mid point เนี่ยตัว mid point เนี่ย ในกระบอกเงินเดือนย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวงงนะ ย้อนมาอีกทีว่าในกระบอกเงินเดือนเนี่ยมันมีค่า min ค่า max แล้วก็ค่า mid point นะซึ่ง mid point เนี่ยมันจะได้ข้อมูลจากในตลาด นะข้อมูลจากในตลาด นะ เพราะว่าข้อมูลจากในตลาดเป็นข้อมูลที่เหมาะสมที่สุดนะฮะเหมือนกับถ้าใครเคยอ่านหนังสือผมนะHR ข้างบ้านข้างร้านข้างรั้วเนี่ยนะจะมีอยู่บทหนึ่งที่บอกว่าแม่บ้านในหมู่บ้านหรืออะไรเนี่ยนะแม่บ้านในหมู่บ้านเนี่ยนะ เราควรจะจ้างเขาที่เท่าไหร่เราจ้างที่ค่าตลาดนะครับหมายถึงว่าตลาดเขาจ้างกันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าเราไม่อยากเสียคนไปเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะมีความใกล้เคียงกับค่าที่ตลาดเขาจ้างเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะเสียคนออกไป เพราะฉะนั้น mid point มาจาก ตรง ค่า เฉลี่ยหรือค่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเลือกมาจากในตลาดนะทีนี้ย้อนกลับมาที่หัวเรื่องเรานะครับว่า แล้วเงินเดือนเราเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่นะเงินเดือนเราควรจะเป็นเท่าไหร่ผมบอกไปแล้วว่ามันมีคำว่า compa ratio นะ compa ratio คืออะไร compa ratio อ่ะเอาเข้ากลับมาที่ตัวเราละเรารู้จักละมี min มี max นะครับแล้วก็มี mid point นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่า compa ratio นะครับก็คือเอาเงินเดือนของเราเนี่ยเปรียบเทียบกับค่า mid point นะ ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น เอาตัวเลขกลมๆนะครับเราได้รับเงินเดือนอยู่ 120,000 บาทนะสมมุติเราได้รับเงินเดือนอยู่ 120,000 บาท เขาบอกว่าเรามี compa ratio อยู่ที่ 120% โดยส่วนใหญ่นะครับพูดตามตรงเลยบริษัทจะไม่บอกหรอกว่าค่ากลางอยู่ที่เท่าไหร่ นะแต่จะบอกคำว่า compa ratio หรือว่าบางที่อาจจะใช้ศัพท์อื่นนะจะใช้คำว่า range spread percentage หรืออะไรประมาณนี้นะครับคุณลองไปดูแล้วกันนะตอนที่คุณได้รับเงินเดือนขึ้นมาเนี่ยเขามีบอกพวกนี้อยู่บ้างไหมนะ บางที่อาจจะบอกบางที่อาจจะไม่บอกนะครับ เพราะเรื่องของโครงสร้างเงินเดือนมันเป็นเรื่องของความลับนะ ทีนี้สมมติคุณได้รับมาแล้วคุณรู้ว่า compa ratio ของคุณอยู่ที่ 120% นะ แล้วคุณได้เงินเดือนอยู่ที่ 120,000 บาทนะ เราก็คิดเลยครับว่าอ้าว 120% เนี่ยเป็น 120,000 บาท แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย 100% เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ง่ายๆ 100% ก็อยู่ที่ประมาณ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นคุณก็จะพอเดาได้แล้วนะว่า อ๋อ เราเนี่ยเงินเดือนเราเนี่ยอยู่เกินค่ากลางของกระบอกเพราะมันเกิน 100% นะครับมันเกิน 100% คือโดยปกติเนี่ยนะเท่าที่ผมมีประสบการณ์มาเนี่ย กระบอกเงินเดือนเนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่ประมาณสัก 70% จนถึง 140% นะ 70% ก็คือ ค่ามินิมัมค่าต่ำสุดของกระบอกนะครับ 140% ก็คือค่าแม็กซิมัม นะจริงๆต้องเป็น 70% ถึง 130% ไม่ 140% บางที่เขาใช้ไม่เหมือนกันนะครับนะ คือถ้า 70% ถึง 130% เนี่ยมันจะห่างจากค่า100อยู่ประมาณที่ 30% นะ หรือไม่ก็ 70% ถึง 140% ก็ได้นะครับมันก็จะห่างค่า100อยู่ประมาณ 35% และโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จากค่ากลางลงมาที่ค่าต่ำสุดกับค่าสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เท่าๆกันนะครับแต่ถามว่ามีไหมที่มีช่วงไม่เท่ากันมีฮะบางที่ก็บอกว่างั้นเอาค่ามินเป็น 80% ถึง 140% คือไม่อยากจ้างต่ำมากนักเมื่อเทียบกับค่าตลาดนะ ถ้าคุณฟังพอดแคสต์นี้คุณอาจจะ ลองเขียนขึ้นมาดูก็ได้นะคุณจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับถ้าคนไหนที่นึกภาพตามไม่ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะกระบอกเงินเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 70% จนถึง 140% นะครับ 70% ถึง 140% เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้คำว่า compa ratio มาอยู่ที่ 120% แสดงว่าเราเกินค่ากลางของกระบอกแล้วแต่ยังไม่เกินเงินเดือนแต่ยังไม่เกินกระบอกเงินเดือน นะครับ โอ้มันมีเรื่องเยอะเลยเนาะไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีหลังดีไหมเนี่ยนะ ก็คืออ่ะ เอาเป็นว่าให้เรารู้ก่อนว่าไอ้คำว่า compa ratio เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ นะ 120% ทีนี้สมมุติว่าบางคนบอกว่าพี่ไม่ถึง 120% ได้ compa ratio มา 80% นะ 80% เมื่อเทียบกับค่ากลางของกระบอกก็แสดงว่า คุณยัง จ้างในระดับที่ต่ำกว่าค่ากลางนะจริงๆมันมีคำศัพท์นี้ HR เนี่ยเขาจะมีคำศัพท์อย่างนี้ค่างานคุ้มค่าเงิน จริงๆโดยอุดมคตินะครับโดยอุดมคติเนี่ย เราควรจะสมควรที่จะจ้างพนักงานเนี่ย พอดีเป๊ะกับค่าตรงกลางเพราะนั่นเรียกว่าจุดที่เรียกว่าค่างานคุ้มกับค่าเงิน นะ แต่ถามว่าบางครั้งบางทีมันก็ไม่เป๊ะซะทีเดียวเนาะเพราะว่าอะไรมันมีหลายแบบมันมีทั้ง underpay แล้วก็ overpay นะคำว่า underpay คืออะไรครับก็คือเราจ้างมาเนี่ยจ้างถูกกว่าค่าตรงกลาง เพราะอะไรครับบางทีเนี่ย ถ้าเราจ้างมาที่แพงกว่าค่าตรงกลางเนี่ยนะครับอยู่ไปอยู่ไปแป๊บๆเดี๋ยวเงินเดือนตันแล้วทำยังไงดีเงินเดือนตันนี่มีปัญหาอีกนะไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังแล้วกันนะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าจ้างส่วนใหญ่เนี่ยเอาพูดตรงๆนะผมว่าบริษัทโดยส่วนใหญ่นะครับจะจ้างที่ ต่ำกว่าค่าตรงกลาง แต่ก็ต้องประเมินด้วยนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ยเขายังพอมีจุดที่ต้องให้ปรับปรุงให้พัฒนาเพื่อที่จะไปถึงจุดที่บริษัทอยากได้นะ เอาเป็นว่าผมมาเล่าเรื่อง underpay กับ overpay ใหม่อีกรอบหนึ่งดีกว่านะจะได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าวันนี้เรารู้เรื่องของ compa ratio ก่อน นะครับ compa ratio เราจะรู้แล้วว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนของกระบอกเงินเดือน ถ้าเราอยู่ตรงจุดที่เกินค่ากลางไปแล้ว ผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ขยับกระบอกเงินเดือนนะครับเพื่อให้เปลี่ยนกระบอกเงินเดือนเพื่อให้ขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนั่นแหละเพราะไม่งั้นเนี่ยเงินเดือนคุณจะตันนะครับ ถ้าคุณอยู่ต่ำกว่าค่ากลางของกระบอกเงินเดือนนะครับ ก็โอเค คุณบอกว่าถ้างั้นไม่ต้องทำอะไรก็ได้ใช่ไหมก็ไม่ใช่ก็คือเฮ้ยเรารู้แล้วเรามีโอกาสนะครับเรามีโอกาสที่จะไปเนี่ย นะคุณก็ต้องรีบคว้าโอกาสนั้นไว้ก็คือคุณก็ต้องทำเหมือนกันนั่นแหละคุณทำตอนนี้เนี่ยมันก็จะเก็บสะสมประสบการณ์นะครับแล้วคุณก็จะเปลี่ยนกระบอกเงินเดือนได้เร็วขึ้นไม่ต้องไปรอว่าให้ครบ 100% ก่อนแล้วค่อยคิดว่าจะเปลี่ยนกระบอกเงินเดือนแบบไหนนะครับตอนนี้คุณอาจจะก้าวได้เยอะหน่อยนะครับบางที่เนี่ยคนที่อยู่ต่ำกว่าค่ากลางของกระบอกเงินเดือนเนี่ยเงินเดือนจะได้ขึ้นสูงกว่านิดนึงนะในเกรดที่เท่ากันนะครับแต่อย่าหลงนะก็คือต้องอย่าเผลอนะก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้ววันหนึ่งเนี่ยพอวันที่คุณถึงค่ากลางของกระบอกจริงๆแล้วจุดนั้นเนี่ยคุณควรจะเปลี่ยนกระบอกเงินเดือนไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้นได้ละนะเพราะฉะนั้นเงินเดือนเราควรจะเป็นเท่าไหร่ถ้าคุณรู้จักไอ้ตัวคำว่า compare ratio เนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าคุณอยู่ตรงจุดไหนของกระบอกแล้วคุณควรจะวางแผนชีวิตคุณไปยังไงต่อไปนะซึ่งถ้าถามผมนะ สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะสร้างความก้าวหน้าในอาชีพนะครับให้กับทุกคนที่สนใจนะโดยที่มีเปิดระบบเป็นสมาชิกเนี่ยนะคุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมก็ได้ที่เป็น www.dewhr.co นะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนกระบอกในตอนไหนนะ แล้วถ้าพูดกันตามตรงนะบางที่เนี่ยที่เดิมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนให้คุณได้คุณก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปหาที่ใหม่ที่สามารถให้คุณเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะลองไปดูฮะลองไปดูลองพิจารณาเรื่องนี้ดูแล้วกันลองฟังพอดแคสต์นี้แล้วลองเทียบกันดูกันว่าเอ๊ะคุณอยู่ตรงไหนนะเงินเดือนเราควรเป็นเท่าไหร่คุณอยู่ตรงจุดไหนของกระบอกนะแล้วก็ถ้าสนใจเรื่องอื่นๆคุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมก็ได้ครับมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่พอสมควรเลยแหละนะโอเค EP นี้ไว้เท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ